โอเคครับ มาอยู่ที่ด่านนี้นะ ด่านนี้จะเป็นด่านแบบว่า ปิดห้อง ปิดห้องแล้วมันมันจะระเบิดตายหมด เปิดปิดประตูอ่ะ คือถ้าประตูมันปิดทั้งสองบานอ่ะ ห้องนั้นจะเป็นระเบิดตาย ทีนี้เนี่ยจุดที่เราจะวางตัวได้เนี่ยเขาจะให้วางสี่ตัวห้องละตัว มันมันจะมีทริคอยู่จริงๆอ่ะเรา จะวางตัวข้างบนเนี้ยนะ ข้างบนเนี้ยตัวอะไรก็ได้วางไปเลย แล้วก็ ทางขวาเนี้ย ทางขวาเนี้ยสำคัญเพราะว่าขอเป็นตัว sniper ที่เล็งเป้าได้ เพราะว่าเราจะต้อง ฆ่ามัน ใน turn ที่สองที่สามเนี่ย ส่วนข้างล่างนี้ขอเป็นคนที่เดินไกลๆ เดินไวๆ เดินไกลสุด นะ ซ้าย เอ่อห้องซ้ายกับห้องขวาเนี่ย ขอเป็นคนที่เดินได้ไกลๆหน่อย แค่นั้นเอง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสับเปิดปิดประตูสองห้องนี้ต้องเดินไปที่สวิตช์ โอเค อ่ะ ทีนี้ตัว keyword สำคัญเลยคือตัวขวา sniper จะเป็นดานะหรือเป็น ซิลวีก็ได้นะ ซิลเวีย ถ้าซิลเวียจะง่าย ในห้องบนช่างมัน เออ trick ในด่านนี้ก็คือเขาให้ฆ่าศัตรูให้หมดใช่ป่ะ ทีเนี้ยถ้าเราไปเปิดปิดประตูมั่วอย่างเงี้ย มันไม่จบสักที ผมก็เลยใช้วิธีแบบว่า อ่ะ ตายไปพร้อมกับมันเลย เปิดปิดประตู ฆ่ามันไปเลยทีเดียว ไม่ต้องไปนั่งสู้มันละ ตายกันไปด้วยกันเลย ทีนี้เริ่มแรกดานะ ให้ยิง ขาไปก่อน ยิงอะไรก็ได้ให้ให้มันแตกไปก่อนอะ เพื่อที่จะเดินขยับลงมาข้างล่างได้ อันนี้ damage ผมถึงขาพอดี ก็ยิง ขาให้มันแตกไปก่อน
Got eyes on the target.
แล้วก็ขยับลงมาข้างล่างหน่อย แล้วก็ยิงตอดไปตอดเลือด ใช้ใช้ใช้เบิ้ลสองดอก
Nowhere left to hide.
ยิงให้มันแตกไปที นึงอ่ะแตกเสร็จผมก็ขยับมาอยู่ห้องนี้แทน
Got you.
หรือจะอยู่ห้องเดิมก็ได้นะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องฆ่ามันอีกทีหนึ่ง turn ถัดถัดไปอยู่แล้วอ่าตัวนี้ เดินย้อนกลับมาห้องนี้ แล้วก็ยิงตอดไปก่อน
Just like gaming. Focus, breathe, and slay!
ใช้ตัวอะไรก็ได้เข้ามาแล้วก็มายิงยิงยิงไปอ่ะเพราะด่านนี้ไม่ได้ซีเรียสมาก ด่านนี้เราจะเน้นการเปิดปิดประตู
Think before you act.
ทีนี้ห้องนี้เราเปิด เดี๋ยวเราจะปิดประตูห้องนู้นแล้ว เราจะปิดประตูห้องซ้ายแล้ว เราขี้เกียจไปฆ่ามัน เราใช้ประตูฆ่ามันเลย เพราะว่าถ้าประตูปิดปุ๊บห้องมันจะ เป็นสูญญากาศใช่ไหมมันจะระเบิด อ่ะเราปล่อยสวิตช์แล้วเราก็ยิงตัวนี้เล่นไปก่อน ทีนี้สวิตช์เนี้ยประตูนี้จะปิด หมายความว่า
Is that the best you can do?
ห้องนี้ประตูก็จะปิดใช่ไหมห้องนี้เราไม่ต้องไปเปิดมัน เราปล่อยตายไปเลย ข้าม turn ข้าม turn ไปเลย ตายไปด้วยกันเลยช่างมันขี้เกียจแล้ว เนี่ยสองห้องปิดตายหมด อ่า ทีนี้เนี่ยห้องขวา เดี๋ยวเราจะฆ่าตัวนี้แล้ว พอฆ่าตัวนี้เสร็จปุ๊บประตูมันจะปิดถูกป่ะ ห้องนี้ก็จะถูกปิด มันก็จะระเบิด แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าประตูนี้ปิด ห้องนี้มันประตูปิดไปด้วย มันจะตายกันหมด เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดประตูซ้ายก่อน เปิดประตูซ้ายรอไว้ก่อน ให้ให้อากาศมันเข้าก่อน ใช้ใช้ตัว อ่าไหนก็ได้ลงวาง แล้วก็ตัวที่เดินไกลๆอ่ะ ไปรอหน้าประตู อย่าไปตรงตรงวงกบนะ วงกบบีบตายเหมือนกัน ไปรอ ไปรอข้างหน้าประตู อันนี้ประตูเปิดแล้ว เพราะฉะนั้นห้องนี้เราสามารถปิดประตู ได้โดยการฆ่า
Eyes peeled.
มันเพราะว่ามันเหยียบสวิตช์อยู่
Looking for the mark.
อ่ะเราก็ฆ่ามันไปเลย <coughs> อันนี้ เอ้ย กดผิด เออดีนะเนี่ยยิงอีกรอบได้แต่ถ้าถ้าเอาตัวเล็งก็เล็งตัวมันไปเลยนะ
Got eyes on the target.
เมื่อกี้ผมมือไปโดนกดผิด โชคดีมันตายพอดี อ่ะ ก็ฆ่าไปเลย เล็งให้ มันตายไปเลยอ่ะ
Nowhere left to hide.
ทีนี้สวิตช์สวิตช์มันถูกคลายแล้ว
I've got you.
ประตูปิดแล้ว อ่า เดี๋ยวห้องนั้นมันจะระเบิดแล้ว เทิร์นถัดไป มันไม่มีทางออกแล้วไง อ่า ห้องนี้เนี่ยมันเราเหยียบสวิตช์ไปแล้วถูกไหม ประตูมันเปิดอยู่ มันจะไม่ระเบิด โอเค อ่ะ ทีนี้ก็รอไป บึ้มไปแล้ว ทีนี้ศัตรูกำลังจะมา ไอห้องนี้ เราเดินไปอยู่ห้องนู้นรอไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเหยียบสวิตช์ ตรงนี้ยังไม่ต้องทำอะไร เหยียบสวิตช์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวประตูปิดระเบิดตายอีก อ่ะ ศัตรูมา ศัตรูมา อ่า ทีนี้ไอ้ห้องนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว ศัตรูมันมาก็จริง ห้องมันปิด มันยังไงก็ระเบิดอยู่ดี อ่ะ ทีนี้ห้องนี้ ห้องนี้ก็ศัตรูมา เดี๋ยวเราจะปล่อยห้องนี้ปิดแล้ว เราจะปิดห้องนี้ไปเลย ให้มันระเบิดไปเลย นะ ส่วนห้องนี้ ประตูปิดอยู่เรา
Think before you act.
ไปเปิดก่อน เปิดประตูบานนี้ก่อน เหยียบไว้ อ่ะ
Systems green, awaiting your signal.
โอเค ห้องนี้ศัตรูยังไม่มาไม่เป็นไร ศัตรู เดี๋ยวรอประตูเปิดไว้ก่อน อ่ะ ห้องนี้เราเราจบหมดเรื่องหมดราวกับห้องนี้แล้ว เราจะทำการปิดแล้วระเบิด ทั้งห้องไปเลย
Just say the word.
ถอยไป อืม อ่า นี่ก็ปล่อยไปเลย ปล่อย ปล่อยตายไปเลยอะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันปล่อยตายแล้วมันผ่านเหมือนกัน ไปนั่งเล่นวนกันไป วนกันมาเป็นชั่วโมงอะ
Think before you act.
หนีกันไปหนีกันมาไม่จบ เออ ห้องนี้ใช่ไหม ประตูมาใช่ไหม ช่างมันปล่อยตายไปเลย นะ ปล่อย ปล่อยสวิตช์ไปเลยให้ห้องปิดไปเลย ศัตรูมันเวฟสุดท้ายพอดี มันมีแค่นี้แหละ เนี่ย บึ้ม ตายกันไปให้หมด อืม นะ จบ จบเหมือนกัน งงเหมือนกัน เออ โอเค ด่านนี้ก็ตามนี้นะ โอเคครับ
Great job.